คิดว่าขอแบบนี้จะให้ไหม ขอคอร์ด A ด้วยตั้ม คิดว่าขอแบบนี้จะให้ไหม จะให้เธอจนกว่า เธอนั้นจะยอมเธอคือความ เธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน SUG มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนไปในชีวิตให้ฝันมันมีความหมายถ่ายรูปมาเร็ว มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ นำมันขึ้นแล้วหมุนหมุน แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีพวกคุณเป็นจุดหมายร้องด้วยกันและจะให้เธอจนกว่า เธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนขอบคุณน้องๆทุกคนครับ มีความสุขมากๆล้อเล่นนะอย่าเพิ่งรีบหาแฟนนะเรียนก่อนนะโอ้โห ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนี้มทส ร้องพร้อมกันในท่อนต่อจากนี้ลองว่าจะให้เธอจนกว่า เธอนั้นจะยอมเธอคือความ ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนขอให้โชคดีครับน้องๆ ตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่ของน้องๆนะครับ อนาคต ผมเห็นอนาคตของเด็กเป็น 5,000 คนในค่ำคืนนี้ครับเป็นคืนที่สวยงามมากนะครับและเราคงได้เจอกันอีกนะครับมันคงเป็นความรัก เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย
ขอเสียงให้กับพี่สันแตม
อ้าวเอาพี่แดงอยู่ทางนี้ครับพี่
เขาว่าเด็ก SUT ที่มาคืนนี้เป็นเด็กหน้าตาดีทุกคน หน้าตาก็ดูซุกซนดูสุขเปี่ยมล้นหน้าตาดีทุกคนผมขอยืนยัน
เถียงไม่ขึ้นเถียงไม่ขึ้นเถียงไม่
สุด
เป็นการแรป
ขึ้นเถียง
ยอด
ที่ห่วยแตกมากของผมเองขอให้ทุกคน มีความสุขกับไอ้สองคนนี้ต่อไป
ชิกะดะชิกะดะชิกะดะเฮ้
ไม่รู้จะทำอะไรดีกูไปดีกว่า
พี่ตามเดี๋ยว
แป๊บนึงนะพี่
เอาละนะคะ แม่
ขอบคุณนะน้องเก่งมากเลย
ต้องบอกเลยว่าพี่ตามค่ะ
ครับ
พี่ตามจำหนูไม่ได้เหรอพี่ตาม
ยาย่าใช่ไหม
ทำเป็นเนียนตลอดงานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักมา
ทำไมอ่ะ อย่าไปสนใจครับพี่ ถ้าจำไม่ได้ก็บอกว่ามึงเป็นใครนะครับ
เป็นใครนะคะพี่ตามค่ะเดี๋ยวระหว่างที่พี่ตามกำลังออกซิเจนเข้าร่างกายแล้วก็ออกคาร์บอนไดออกไซด์ออกเนี่ยพลาก็จะบอกเลยว่า เหงื่อออกแล้วพี่
นี่
อ่ะทีนี้ สุดท้ายแล้วค่ะเพราะว่าพี่ตามเนี่ยจริงๆแล้วบอกตรงนะว่าตามสคริปต์หมายมี
ครับ
part นี้แต่ว่าพี่ตามคะไหนๆมาแล้วพี่
กลางให้
เดี๋ยวบอกนิดนึงว่าเสื้อตัวนี้
ว้าวมทสจุฬาครับผม
พี่ตามคะ เดี๋ยวหนูถือไม้ให้นี่เป็นอุปกรณ์มาด้วยไอ้ยาประมือ เซ็นเลยค่ะพี่ วายของหนูค่ะวาย อ่ะถ้าเกิดเอางี้
ถ้าพี่ตามคิดว่าเหมาะสมเอาเลยพี่
เนื่องจากเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวเดียวใน The World ทีนี้ตกลงกันก่อนแหมพี่แตนพี่ตามแผนซ้อนแผนแบบนี้นี่หนูหัวใจจะวายใครที่รับเสื้อตัวนี้ได้พี่ขอเอามาถ่ายรูปก่อนเลยโอเคป่ะทีนี้พี่แตนค่ะ
ครับ
ฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ย
คุณโยนเองแล้วกันคุณโยนเองแล้วกัน
ไม่เอาพี่ตามโยนเถอะ ให้ดวงจิตวิญญาณเสื้อตัวนี้
เป็นของขวัญเฟรชชี่ครับพี่
ตรงไหนดี
เสียเสื้อไปตัวหนึ่งแล้ว
ไปแล้วเหรอ ฮะ
ไปละไปละ
ใครเป็นเจ้าของเสื้อตัวนี้อย่าดึงอย่าดึง เอา
เออเนาะ
โอ้ อ่ะทีนี้
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว
แล้วนี่ครับแล้วนี่ฮะ
พี่ดำค่ะจ้ะเชิญพี่
ครับ ครับครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทีนี้ต้องบอกเลย
พี่แทมครับทีนี้ครับในมือพี่อย่าเพิ่งใส่ปลอกครับพี่ แขนซ้ายผมเป็นชื่อของพ่อและแม่
อย่าบอกว่าจะไม่อาบน้ำ3 เดือน3 เดือน 3 เดือน3 เดือนโอ้
โอ้ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ออกแล้วอันเนี่ย
พี่ดำค่ะไหนๆวันนี้จะกลับแล้วเพราะพี่ดำนี่ไม่มีเล่นคอนเสิร์ตต่อเดินทางกลับแบงคอกเลยดังนั้น พอ
ท่องเต็มหน้ากูเลยนะเนี่ย
แบงคอกแบงคอกแบงคอก
หนูมาเต็มมากขอ3
โอเค
คำให้เฟชชี่มอสุรรีชาร์ปที่21พี่
หล่อสวยโคตร
ว้าว โอเค วันนี้พวกเราชาวมสต้องขอขอบพระคุณพี่สแตมมากๆนะครับขอัให้พี่สแตมนะครับ
ขอบคุณนะคร บ
รับคำขอบคุณนี้ไว้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของพี่สแตม
พี่ดำพี่ดำจริง
ชั่วกาลนานเทินส
จริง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 
สาธุ
าธุ เราได้บุญด้วยกันนะครับ
โอ้ ขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันโอกาสหน้าเนาะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
บ๊ายบายยา
พี่แต
พี่
ย่า
มครับ
ดำค่ะพี่ดำพี่ดำ เดี๋ยวบอกน้องก่อนนะอันนี้เลิกงานแล้วนะคะ
ลนลนลน โอเคบ๊ายบายยาย่า
แป๊บเดียวเป็นห่วงแล้ว
พี่แตม
ครับ
พี่แตมครับ
พี่ดำ
ทำไมข้างนี้มันน่ากลัวข้างนั้นวะ
พี่ดำ
โอเค
เดี๋ยวบอกก่อนนะที่พอลล่าทำมา acting พี่แต่เนี่ยจริงจัง
โอเคโอเค
จริงครับ
อ่ะทีนี้ขอเสียงกรี๊ดสวิสแตมกับแบ็ค
ขอบคุณครับน้องๆ
โอเคช่วงต่อไปเดี๋ยวพบกับน้อง
อ่ะ